ทุกคนฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงทุกคนรู้หรือยังว่าตอนเนี้ยมันมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบไม่ต้องขึ้นขาหยั่งแล้ว มาฟังคือเหตุมันเกิดจากฉันน่ะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนึ่งใช่ปะตอนที่กำลังกรอกข้อมูลเขาก็ถามว่าเราสนใจจะตรวจมะเร็งปากมดลูกไหมคือตอนเนี้ยมันสามารถตรวจได้แบบไม่ต้องขึ้นขาหยั่งแล้ว ไม่เคยได้ยินมาก่อนอะว่ามันทำแบบนี้ได้ใช่ปะฉันก็เลยทำเลย เขาจะให้เราอะไปในห้องน้ำพร้อมกับชุดตรวจ ซึ่งทุกคนคิดว่ามันตรวจแบบไหนอะอ่ะเดามา
เอานิ้วแหย่เหรอ
มันจะแหย่เข้าไปยังไง เฉลยทุกคนมันสามารถตรวจได้ด้วยการ swab เหมือนเวลาเราตรวจโควิด คือเขาจะให้มาเป็นชุดตรวจ ซึ่งอันนั้นน่ะเขาจะมีก้านให้เหมือนเวลาเราแหย่เข้าจมูกอะแต่อันเนี้ยเราแหย่เข้า แหย่เข้ารู แหย่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนเหมือน
ขวานเหรอ
เออหมุนเหมือนเวลาเราแหย่เข้าจมูกอะแบบนั้นเลยแบบเดียวกันเลยแต่แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเขาจะมีเขียนบอกในห้องน้ำเลย ไม่รู้ว่ามีมานานหรือยังนะ แต่เนี้ยเพิ่งเคยได้ยินแล้วก็ไปถามคนรอบตัวว่าแบบเคยได้ยินไหมว่ามันมีแบบนี้ทุกคนก็คือไม่รู้ก็เลยแบบ เอออยากเอามาแชร์ต่อว่า ถ้าใครที่ยังไม่เคยตรวจแล้วแบบอยากจะลองตรวจอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยมันไม่ต้องขึ้นขาหยั่งแล้ว คือสามารถ swab กีตัวเองได้ง่ายๆ
แล้วมันรู้ผลยังไงอะ
เราจะรู้ผลแบบไม่ใช่เดี๋ยวนั้นนะ ไม่เหมือนตรวจโควิด คือเขาจะเอาผลตรวจเราอะไปเข้าแลบแล้วก็จะแจ้งเรากลับมา 15 วัน ถ้ามันมีอะไรผิดปกติอะเขาจะโทรมาบอกเราให้เราไปขึ้นขาหยั่งเพื่อตรวจอย่างละเอียด แต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นอะไรเขาจะไม่โทรมา นี่ก็คือผ่านไป 15 วันแล้วก็คือไม่โดนโทรก็เลยแบบอ่ะแสดงว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ถ้าใครแบบไม่สะดวกใจหรือไม่อยากเสียเวลาไปขึ้นขาหยั่งอย่างเงี้ย วิธีการตรวจนี้ก็เป็นวิธีการตรวจที่ง่ายไวแล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้น เขาบอกว่ามันแม่นยำ 99.9%
เฮ้อ
ก็คือแม่นมากนะทุกคนอีไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะ ไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยเขามีครบทุกโรงพยาบาลหรือยัง ถ้าใครมีแบบประกันสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทำฟรีเลยนะ ไม่ว่าจะตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าใครเป็นผู้หญิงแนะนำว่าให้ไปตรวจนะ มันก็จะมีความแบบเอออุ่นใจกว่าเนาะ คือใครจะคิดว่าเราสามารถ swab กีตัวเองเพื่อตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ คือเรามาไกลกันขนาดนี้แล้วทุกคน